สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้ NEORNEE Tactical กลับมาพบกับพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับ Sig P สามหกห้า นะครับแบบใส่เดี่ยวกันเลยนะครับตัวต่อตัวนะครับมาดูกันว่างานนี้กระแสที่มาแรงของ Sig P สามหกห้า นะครับจะทลายกำแพงของ Glock นะครับ Glock ของเราเนี่ยจะรอดไหมนะต้องมาชมกันครับคำเตือนข้อมูลที่ท่านได้รับชมและรับฟังเป็นเพียงข้อสรุปจากทาง NEORNEE Tactical ไม่ได้มีเนื้อหาอ้างอิงทางวิชาการและไม่สามารถนำไปอ้างอิงทางวิชาการได้ข้อมูลที่นำเสนออาจจะไม่ครอบคลุมและละเอียดมากเพียงพออีกทั้งเป็นเพียงข้อสรุปเล็กๆในฐานะผู้ใช้งาน Glock ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ข้อมูลบางส่วนอาจคลาดเคลื่อนผิดพลาดเป็นธรรมดาของการสรุปหากมีข้อผิดพลาดทาง NEORNEE Tactical ยินดีรับฟังข้อผิดพลาดและนำไปสรุปเพื่อพัฒนาองค์ความรู้เกี่ยวกับ Glock ในอนาคตต่อไปทีมงาน NEORNEE Tactical มาเข้าเรื่องเข้าราวกันเลยดีกว่านะครับ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ นะครับปะทะกับ Sig P สามหกห้า นะครับมาดูกันเรื่องของรายละเอียดกันก่อนนะครับขนาดกระสุนเนี่ยเป็น เก้ามิลลิเมตรทั้งคู่นะครับมีพี่ๆหลังไมค์มาถามมาว่าเอ้า Sig P สามหกห้า เนี่ยมันต้องเอาไปเทียบกับ Glock สี่สิบสาม ไม่ใช่เหรอครับเรามีเหตุผลที่ต้องตัด Glock สี่สิบสาม ออกนะครับเนื่องจากว่า Glock สี่สิบสาม เนี่ยไม่มีรางเสริมไฟฉายนะครับและบรรจุกระสุนได้แค่หกนัดนะครับถึงใส่เต็มที่ก็ได้แปดนัดนะครับไม่มีการลื่นหน้าสไลด์ด้วยนะครับด้วยเหตุผลทั้งสามประการนี้นะครับเราทางเราก็เลยต้องขออนุญาตตัดเอา Glock สี่สิบสาม ออกไปนะครับและใช้ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ ขึ้นมาเทียบเคียงกันแทนนะครับมาดูที่รายละเอียดกันอีกครั้งครับขนาดกระสุนเป็น เก้ามิลลิเมตรทั้งคู่นะครับลำกล้องเนี่ยของ Sig เนี่ย สามจุดหนึ่ง นิ้วนะครับของ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ เนี่ย สามจุดสามเก้า นิ้วนะครับของ Sig P สามหกห้า เนี่ยสั้นกว่านะครับ Sig P สามหกห้า มีข้อได้เปรียบก็คือ Sig P สามหกห้า มีสองรุ่นนะครับมีรุ่นที่ไม่มี Thumb Safe กับมี Thumb Safe นะครับส่วนรุ่น Thumb Safe เนี่ยได้เข้ามาในเมืองไทยในฐานะของสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆตำรวจในประเทศไทยนะครับที่ได้ซื้อของดีในราคาถูกมากๆนะครับมาดูกันถึงเรื่องของแมกกาซีนที่บรรจุนะครับแมกกาซีนที่บรรจุของ Sig P สามหกห้า เนี่ยจะเริ่มต้นที่สิบนัดนะครับส่วนของ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่สิบนัดเช่นกันนะครับปริมาณการบรรจุกระสุนได้สิบนัดทั้งคู่นะครับแต่ว่า Sig P สามหกห้า เนี่ยมีข้อได้เปรียบก็คือจะมีแมกกาซีนที่สามารถเปลี่ยนใส่ได้นะครับให้เป็นสิบสองนัดและสิบห้านัดนะครับแต่ว่าของ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ เนี่ยต้องไปพึ่งพาของบริษัท Shield Arm นะครับซึ่งทำแมกกาซีนสิบห้านัดออกมาเป็นออปชันนะเป็น after market นะครับ ทั้งคู่นะครับมี front serration นะครับมีการลื่นหน้าสไลด์มาให้ทั้งคู่เรียบร้อยแล้วนะครับถามกันมาอีกนะครับว่าทำไมไม่เอา Smith and Wesson เอ็ม แอนด์ พี Shield Walther พี พี เอส เอ็ม ทู นะครับหรือ Springfield เอ็กซ์ ดี เอส นะครับหรือ คา ซี เอ็ม ไนน์ นะครับเอามาเปรียบเทียบด้วยนะครับก็ต้องให้เหตุผลกันไปว่า Smith and Wesson เนี่ยเราต้องยอมรับว่าเป็นปืนที่ดีนะครับระบบไกของ Smith and Wesson เนี่ยทำมาดีมากๆนะครับแต่บังเอิญตัวแทนจำหน่ายในเมืองไทยของเราไม่ค่อยจะ friendly กับลูกค้าเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบกลายเป็นปืนที่ชนกลุ่มน้อยนะครับบอกแบบนี้เดี๋ยวพี่ๆก็จะมางอนกันอีกนะว่า Smith and Wesson ไม่ดีตรงไหน <laughs> ปืนดีนะครับแต่ตัวแทนจำหน่ายในประเทศเนี่ยยังต้องเปิดกว้างนะครับให้กับการนำเอาอะไหล่เข้ามานะครับมี option เสริมนะเวลาปืนเสียเนี่ยสามารถที่จะส่งซ่อมได้หรือสามารถสั่งอะไหล่ให้ได้นะครับซึ่งปัญหาของ Smith and Wesson เนี่ยเป็นปัญหากันมานานมากครับเนื่องจากว่าปืนดีแต่อะไหล่หาไม่ได้นะครับอุปกรณ์ตกแต่งก็หาไม่ได้นะครับพอมาถึง Walther กับ Springfield กับ คา ซี เอ็ม ไนน์ สามเจ้านี้ลบทิ้งกันไปได้เลยครับเพราะว่าเป็นปืนที่ดีนะครับปืนแต่ละกระบอกมีข้อดีแตกต่างกันครับแต่ยืนยันว่าปืนทุกกระบอกเป็นเป็นปืนที่ดีครับแต่เพียงแค่ว่าตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยของเราเนี่ยน่าจะพัฒนาปรับปรุงเรื่องนี้กันขึ้นมาบ้างนะครับไปกันต่อที่รายละเอียดนะครับของ Sig พี สามหกห้า นะครับน้ำหนักไกโรงงานเนี่ยให้มาที่ หกจุดหนึ่ง ปอนด์นะครับส่วนของ Glock สี่สิบสาม เอ็กซ์ เนี่ยให้มา หกจุดหนึ่งทับสี่ ปอนด์นะครับไกของ Glock เนี่ยจะแอบหนักกว่านิดนึงนะครับทั้งสองรุ่นนะครับให้ปลดสไลด์ด้านซ้ายมานะครับไม่มีปลดสไลด์สองข้างนะครับทั้งสองกระบอกเนี่ยมีรางเสริมไฟฉายนะครับมาให้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าถ้าของ Glock เนี่ยค่อนข้างจะ open นิดนึงเพราะว่ารางไฟฉายของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะมี aftermarket รองรับค่อนข้างเยอะพอสมควรแต่ว่าถ้าของ Sig เนี่ยไฟฉายหรือเลเซอร์ที่จะใส่กับของ Sig พี สามหกห้า ได้เนี่ยมียังมีอยู่ค่อนข้างจำกัดอาจจะเนื่องจากปืนมาใหม่อยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักของแต่งก็คงจะตามกันมานะครับอีกเรื่องนึงนะครับที่พูดไปเมื่อกี้แล้วก็คือเรื่องของ Thumb Safety นะครับ Thumb Safety เนี่ยของ พี สามหกห้า ต้นฉบับเนี่ยเขาไม่มีมาให้นะครับเหมือนของ Glock นะครับที่ไม่มีมาให้เหมือนกันแต่ว่ายกเว้นโครงการสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับจะมี Thumb Safe มาให้นะครับมาถึงเหตุผลนะครับที่ Sig พี สามหกห้า อาจจะทลายกำแพงของ Glock ลงไปได้นะครับก็คือหนึ่งเรื่องของขนาดด้ามที่ออกแบบใหม่นะครับเมื่อคำนึงถึงลักษณะสรีรศาสตร์หรือ ergonomic นะครับเวลาจับถือเนี่ยต้องยอมรับว่า Sig พี สามหกห้า เนี่ยเข้ากับสรีระของการจับถือได้ดีกว่า Glock นะอันนี้ Glock ต้องต้องพิจารณาตัวเองนิดนึงนะครับแต่เนื่องด้วยขนาดของด้ามของ Glock เนี่ยที่ออกมาใหม่เนี่ยที่ดัดแปลงจาก Glock สี่สิบสาม ก็คือทำด้ามให้ยาวขึ้นและสามารถใส่แมกกาซีนได้สิบนัดเนี่ย ทำมาเพื่อต่อสู้กับ Sig P สามหกห้า โดยเฉพาะนะครับ ส่วนข้อที่สองของ Sig P สามหกห้า เนี่ยออกแบบโดยคำนึงถึงการกริปปืนเป็นหลักนะครับ เป็นงานออกแบบของทางฝั่งเยอรมันนะครับ ต้องยอมรับว่าเรื่องของการออกแบบเนี่ยไม่เป็นรองชนชาติใดบนโลกใบนี้นะครับ ลักษณะการออกแบบจะค่อนข้างทำมา friendly กับผู้ใช้นะครับ ซึ่งอของ Glock เนี่ยเขาออกแบบให้เน้นถึงการพกซ่อนเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นความแบนบางเนี่ย Glock ทำมาดีกว่าตรงนี้นะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ ระยะการเหนี่ยวไกที่ออกแบบมาดีของ Sig P สามหกห้า อันนี้ทำให้ได้เปรียบกว่า Glock สี่สิบสาม ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ซึ่งระบบไกของ Sig เนี่ยต้องยอมรับว่าออกมาใหม่นะครับ ทำให้ระยะของนิ้วที่คืนไกเนี่ยสั้นลงนะครับ ส่วน Glock เนี่ยยังเหนียวแน่นนะครับ ยังพยายามรักษาแบบแผนการเหนี่ยวไกแบบเดิมของตนเองอยู่นะครับ ซึ่งใช้มาตรฐานการเหนี่ยวไกหรือการชุดลั่นไกของ Glock เท่าที่มีมานะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นจุดอ่อนของ Glock ที่ Glock จะไม่สามารถเทียบเคียงกับ P สามหกห้า ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ข้อคิดเห็นส่วนตัวนะครับ อย่าเอาไปอย่าเอาผมไปเทียบกับท่านอื่นๆนะครับ <laughs> สุดท้ายนะครับ ต้องบอกเลยว่าเลือกตามที่ท่านต้องการนะครับ make your choice นะครับ Sig P สามหกห้า เนี่ย ตอนนี้นี่ออกเป็นสีใหม่มาแล้วนะครับ เป็นสี Dark Earth นะครับ สีแทนมาเชียโอ้โห ดูสีแล้วน่าใช้มาก <laughs> ส่วน Glock ของเรานะครับ นอกจากสไลด์สีขาวแล้วเนี่ย ตอนนี้ยังยังกำกำกึ่งกึ่งอยู่ ยังไม่รู้ว่าจะทำเป็นสีสีออกมาหรือเปล่านะครับ ต้องรอสักพักนะครับ การจะเลือกปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับ มันไม่ใช่สำคัญว่าปืนกระบอกนั้นมีสมรรถนะดีแค่ไหนนะครับ มันสำคัญที่คนหลังปืนครับ ว่าจะเอาปืนนั้นไปใช้ในทางที่ดีหรือใช้ในทางไหนนะครับ สุดท้ายวันนี้เป็นข้อสรุปนะครับของทาง NEORNEE Tactical นะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ